สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมอยู่ทั้งเพจ Facebook และย้อนหลังที่ช่อง YouTube Admire ค่ะ Channel ค่ะ เห็นแอมแบบนี้แน่นอนว่ารีวิวรถอีกแล้วนะคะ เหมือนเช่นเคย แต่ไม่เหมือนเคยค่ะ เพราะว่าวันนี้พิเศษสุดๆ ท่านไหนผ่านเข้ามาแล้วนะคะ อดใจรอกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าคุณคือผู้โชคดีนะคะ วันนี้แอดไมล์จัดแพ็คคู่สุดพิเศษมาให้กับรถผู้บริหารในราคาเอื้อมถึงค่ะคุณผู้ชม และรถที่เราจะมาให้ชมวันนี้นะคะ เคยไลฟ์กันไปแล้วค่ะ แต่มาบอกความพิเศษนะคะ และย้ำราคากันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ กับ 2 คันที่อยู่ด้านหลังค่ะ ท่านไหนดูไลฟ์ไม่จุใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้ที่โชว์รูมถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะ ระหว่างซอยจรัญ 89 ถึง 91 ค่ะ ตรง MRT ทางลงบางอ้อเลยนะคะ มาชมรถแล้วนะคะ เตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์มาได้เลยค่ะ หรือท่านไหนไม่สะดวกอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ สะดวกสบายแบบนี้ค่ะ ซื้อรถมือสองออนไลน์นะคะ ได้แบบ 100% เลย แม้คุณลูกค้าจะดูรถไม่เป็นค่ะ เพราะทางแอดไมล์นะคะ มีบริการตรวจสภาพรถยนต์ 344 จุดจากบริษัท Goo Inspection ด้วยค่ะ แค่มี report ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าอุ่นใจซื้อรถออนไลน์ได้แน่นอนค่ะ ไม่รอช้าค่ะ เราไปชมความพิเศษของทั้งสองคันที่อยู่ด้านหลังกัน ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราระดับพรีเมียมอย่าง Camry นะคะ หรือจะเป็น TEANA ที่โอโถงนั่งสบายทุกการเดินทางนะคะ ควรค่าแก่การซื้อใช้เป็นที่สุดค่ะ คุ้มค่าเกินราคานะคะ ป้ายแดงเป็นล้าน แต่วันนี้เป็นเจ้าของได้เพียงแค่คุณมีงบ 300,000 นะคะ แล้วผ่อนสบายๆเพียง 7,000 ต่อเดือนเท่านั้นเอง สุดมากนะคะ แค่ได้ยินเท่านี้นะคะ ก็ต้องรีบคว้าโทรศัพท์นะคะ มากดโทรกันแล้วค่ะ ที่ 087-509-7878 ไม่ต้องรอไลฟ์จบนะคะ เพราะคุณจะได้เป็นผู้โชคดีก่อนใคร ที่ได้รถสวยใหม่กริปแบบนี้ทั้งสองคันเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตวนด้านท้ายให้ดูกันสักหน่อยนะคะ กับทั้งสองคันเลย กับรถแบรนด์ต้นๆนะคะ อย่าง Toyota และ Nissan นะคะ ที่นำรถผู้บริหารออกมากับยอดขายอันดับต้นๆทั้งคู่เลย และความสบายอย่าบอกใครเลยละค่ะ สุดสบายแน่นอนเพราะป้ายแดงเขาสูงเป็นล้านทั้งคู่นะคะ แต่มาวันนี้ในราคามือสอง เบาๆนะคะ เริ่มต้นเพียง 300,000 กลางๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสบายๆจัดไฟแนนซ์เครดิตดีไม่ต้องดาวน์เลยนะคะเราไปเริ่มคันแรกเลยกับคันที่อยู่ใกล้ตัวคันนี้นะคะนิสสัน TEANA 200 XL ปี 2011 ค่ะ TEANA คันนี้ปี 11 คุณผู้ชมว่าไมล์เท่าไหร่ เป็นแสนแน่นอนในใจไม่ใช่ค่ะ 60,000 โล 60,000 โลเท่านั้นนะคะไม่มีที่ไหนแล้วนะคะมีที่นี่สภาพยังสวยมากราคาเร้าใจนะคะเพียง 369,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงวันละ200 นิดๆคุณผู้ชมได้ขับ TEANA ที่สวยหรูและภายในกว้างขวางแบบนี้นะคะ ให้ดูรอบๆคันกันก่อนคันนี้เครื่องเบนซิน 2,000 ซีซี 136 แรงม้ามาพร้อมเกียร์ CVT 6 สปีดนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาแล้ว นะคะล่าสุดที่ 59,000 โล นะคันนี้ไมล์ 64,000 โลนะคะเดี๋ยวเราไปให้ดูความสวยงามข้างในกันดีกว่า ฟังก์ชันการเปิดประตูของเขาก็จะเป็นแบบ keyless นะคะแล้วก็สตาร์ทง่ายๆด้วยปุ่ม push start ภายในโทนสีดำตัดสลับกับลายไม้นะคะ ให้อารมณ์เรียบหรูดูเก๋และดูสปอร์ตไปด้วยนะคะเพราะว่าเขามีการตัด กับภายในที่เป็นสีดำรวมถึงตัวเบาะด้วยนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ ออปชันอื่นๆก็จะมีพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอนะคะ ที่รับชมนะคะ เล่นแผ่นซีดีได้นะคะคันนี้แล้วก็แอร์เป็นแบบแยกซ้ายขวาด้วย ดูเรียบดูหรูค่ะ และภายในที่สำคัญยังใหม่มากๆเบาะสภาพดีพวงมาลัยสภาพดีนะคะ และในส่วนของคอนโซลยังเรียบร้อยสวยงาม กับไฮไลท์ 64,000 โลเน้นย้ำกันอีกสักครั้งนะคะเรียกได้ว่าหายากแล้วในตลาดกับเลขไมล์เท่านี้ค่ะ คันนี้นะคะ รถปี 2010.11 ราคา 369,000 บาท ไหนใครเคยขับ TEANA แล้วคิดว่า ยังใช้งานได้อยู่นะคะสำหรับรถปีนี้นะคะใช้งานได้อย่างสบายแน่นอนเลยแล้วก็นั่งสบายนะคะขึ้นชื่อเลยเรื่อง ที่นั่งสบายนะด้านหลังก็มีแอร์ให้ด้วย และที่สำคัญค่ะมีการตรวจเช็คจากบริษัท Goo Inspection นะคะ เน้นรถที่โครงสร้างสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมา ขออนุญาตแพลนให้ดูนะคะ ถึงภายในที่ยังสวยมากๆทุกจุดเลย เรียกได้ว่าเป็นผู้โชคดีแน่นอนที่ได้รถสวยๆคันนี้ไปผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 7,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ 7,000 เท่านั้นคุณผู้ชมได้ขับ TEANA แล้วสีภายนอกยังสวยนะคะ ไม่มีชนมาเลยนะคะคันนี้ เก็บความเรียบร้อยให้แล้วนะคะ เก็บริ้วรอยต่างๆให้แล้ว รถสีขาวมุกสวยงามเลยทีเดียว ความใหม่นี้สภาพนางฟ้าจริงๆนะคะ กับคันนี้ 64,000 โล TEANA ปี 2011 369,000 บาท เครดิตดีดาว 9,000 เท่านั้นค่ะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ ยังดีระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ท่านไหนนะคะ ชอบความเป็น TEANA โอโถงนั่งสบาย ห้องโดยสารกว้างขวางพื้นที่เก็บสัมภาระดีนะคะ และผ่อน 7,000 เท่านั้นนะคะ เงินเดือนประมาณ 15,000 นี่ก็ขับ TEANA ได้แล้วระดับผู้บริหารเลย ไปกันต่อค่ะกับ Toyota Camry นะคะ 2.5 Hybrid ปี 2012 ใครมองหา Camry Hybrid นะคะ รถใช้งานคุ้มค่าประหยัดด้วยนะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลย ไมล์น้อย 135,000 โล ใช่ค่ะ จะบอกว่าไมล์น้อยนะคะ เพราะเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งไม่เยอะค่ะ และคันนี้ประวัติดีมากๆ เช็คศูนย์ทุกระยะ ทุกระยะเลยคุณผู้ชม และแบตไฮบริดนะคะ ได้เปลี่ยนมาให้แล้วด้วย วนให้ดูกัน รอบๆความสวย รถเจ้าของลำดับเดียวนะคะ ดูแลรักษาดีมากๆ คันนี้ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 11,000 บาท สองคันนี้เชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าเห็นแล้วนะคะ อย่าลังเลอย่ารอช้าค่ะ ของดีมาถูกจังหวะนะคะ และเชื่อว่า เป็นเจ้าของได้ง่ายๆแน่นอนนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ นะทำสัญญานะคะ 3 วันทำการรับรถขับไปได้เลย ใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะคะปลดล็อกครั้งนี้ได้ขับรถสวยรถดีนะคะ ไปเที่ยวกับครอบครัวด้านหลังนั่งสบายขนของได้สบาย ครอบครัวมี 3-4 คนนั่งสบายเลยนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายด้วยยาวๆ 84 งวดเราก็มีให้คุณผู้ชมเลือกนะคะ คันนี้ค่ะ ความสวยของเขา Camry ภายในโทนเบจ ปนกับลายไม้สวยหรูดูพรีเมียมกับออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางพร้อม Memory Seat นะคะ พวงมาลัย Multifunction Cruise Control กุญแจ keyless ปุ่ม Start ม่านหลังไฟฟ้านะคะเครื่องเบนซินไฟฟ้า 2,494 ซีซี 205 แรงม้า รถสวยประวัติดีเยี่ยมคันนี้บอกเลยนะคะ ขอเน้นย้ำเลยนะคะเข้าศูนย์ครบทุกระยะมีประวัติเช็คได้ โทรเช็คกับทางศูนย์ได้เลยนะคะ service ครบถ้วนไมล์ 135,000 โล ภายในสวยๆตามการใช้งาน นะคะ ไม่ได้มีอะไรแย่เลยพวงมาลัยดีคอนโซลดีสวยงามเบาะนะคะมีร่องรอยของการใช้งานของคนขับนะคะเดี๋ยวเราแพนให้ดู เสน่ห์ของมือสองค่ะ ความใหม่ความสวยนะคะ ก็เป็นเสน่ห์ของเขาที่1คันก็จะมี1สภาพนะคะและคันนี้เราไปโฟกัสกันที่การเช็คระยะค่ะ ว่าดีเยี่ยมจริงๆนะคะเราถึงรับเข้ามาฝากขายกับทางแอดไมล์นะคะและด้วยการคัดเลือกของเราเน้นโครงสร้างตัวถังเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมมานะคะ คุณลูกค้าแอดไมล์จะได้รับแต่ รถคุณภาพเท่านั้นนะคะ ในราคาจับต้องได้คันนี้ 579,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวค่ะ ไม่ผิดหวังเลยทั้งสองคันนี้ได้ไปนะคะไม่มีผิดหวังแน่นอน สวยๆและคุ้มค่า ต่อราคาที่คุณจะจ่ายนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย สำหรับท่านไหนที่สนใจนะคะโทรมาก่อนได้เลยที่ 087-509-7878 หรือจะทักไลน์มาคุยที่ @admirecar ค่ะชมรถด้วยตัวเองได้นะคะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8:30 นถึง 5:30 นค่ะ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ส่งรถสวยถึงหน้าบ้านเลย เงื่อนไขทั้งหมดนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียด พร้อมจบทุกดีลนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ และยังมีคันอื่นๆให้ด้วยนะคะ ให้เลือกอีกนะคะ เข้าไปชมได้ที่ www.admirecar.com นะคะ หรือว่าจะชม Live Review รถย้อนหลังนะ ที่ช่อง YouTube admirecar Channel และรบกวนนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แอมต้องขอลาไปพร้อมกับรถระดับผู้บริหารกับงบ 300,000 อีกครั้งหนึ่งนะคะ